สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับเซกาครับผมอยู่กับการ Anime Reaction เลย Re:Creators หรือผู้สร้างนั่นเองครับผมก็วันนี้อยู่กับตอนที่สามครับผมก็ไปเสียละดูเลยครับผมในเรื่องกำลังเนื้อมากำลังกำลังเปิดเรื่องกำลังเปิด อันนี้ไม่กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะผมว่า มันสองตอนมันโผล่มาดีนะโอเคครับผมก็ไปเสร็จแล้วดูเลยครับผมถ้าเสียงไม่ตรงคลิปขอไปเรียนมานิดนึงครับถ้ากล้องพาเบอร์ขอไปครับผมมา ครับจากตอนที่แล้วครับผมนี่ น่าสมเพชจังหน้าแต่ก่อนนะฉันไม่คิดว่าเราจะมาเชิญหน้ากันจริงๆนะ อ๋อ อะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันนะพีตเคียวนะ <laughs> พีตโกนะมิจิโกนะผมไม่น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะฉันน่ะเกลียดผู้หญิงที่คิดว่าร้องไห้แล้วจะแก้อะไรอะไรได้ทุกอย่างนะ แกเป็นเพื่อนกับไอเด็กชุดที่ใส่ชุดทหารทีนะเอาไอ้นั่นน่ะเหรอ จะจะเอาไหมล่ะรีบคิดได้ออกได้แล้วเหรอเอาสาม สอง เออดูหน้าแบบกูสงสารเด็กเลยวะอุ้ย อุ้ย มาอีกตัวแล้ว <laughs> มาอีกตัวละครหนึ่งแล้วว่ะกำลังเสริมเหรออืม เนี่ย ขี่ม้าด้วยนะดูเพลงมึง <laughs> ซาวาโนะอีกแล้วไอซาวาโนะ <laughs> ท่านต้องเรียกว่าท่านซาวาโนะนะเราสนุกนี่นี่ ไอสารเร็ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะบางหมาก็เหรอ เอาเอาเมจิโกกูไปแล้ว ขี่ด้วยว่ะอยู่ข้างหน้าด้วยนั่งขี่ด้วย อืมมีปีกด้วยว่ะ เธอคนนั้นก็ด้วยเหรอ อิตาเลียลิทาล่ะอ๋อโผล่โผล่ใน กรอบแผ่นภาพนะโทษคุงถอยไปก่อน อ๋อไม่ไว้ใจเหรอ เหมือนพวกแกจะไม่ชอบฉันสินะ ฉันคิดว่าจะไปช่วยพวกแกไว้สิอีกนะ แกอู้อู้เจ็บอยู่เซเทียเจ็บอยู่ฮัลโหล อ้าวเฮ้ยสิตำรวจมาว่ะอ้าว ดูสภาพเละตุ้มเป๊ะ แล้วก็น่า รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าไหม อืมรีบจริงจริงมาครับผมเองเปิด มา กันดั้มอะไรจะมาวะแม่งโผล่มาครบแล้วนั่นแหละคนเดียวเอง ไอไอกันดั้มอะไรจะมาวะ เฮ้ยเหลือสามคนดิเนี่ยคนลงมือปืนแล้วก็ผู้หญิง <laughs> ผู้ชายในร่างผู้หญิงผู้หญิงร่างเออผู้ชายร่างผู้หญิงเออเนี่ยเหลือสามคน นั่นน่ายังไม่โผล่มาตอนนี้มั้ง รู้สึกว่ามีมีแต่คนชอบนางเอกแล้วมีแต่คนชอบตัวลายเนี่ยเออตัวลายไม่น่ารักจริงบอกตรงเลย ก็แต่ละอาชีนะ ไม่ใครเอาเซเทียเหรอ <laughs> ก็สวยนะเซเทียอะ ก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นการรวมตัวละครอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้กูไม่ drop แล้ว เพราะว่าไม่ drop นะอืมเอโรมังกะไม่ drop ซีโร่ไม่ drop เพราะว่าซีโร่โอเคอยู่ ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ drop แหมปีนี้ผมจะพยายามไม่ drop ครับเพราะว่าปีนี้ปีภาคต่อจริงๆ พูดตรงปีนี้ปีภาคต่อ ซีซั่นหน้าซีซั่น ซีซั่น four อ่ะรู้ป่ะซีซั่น four ภาคต่อกี่เรื่องอะเก้าเรื่องคุณไม่นับดูมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆก็ได้ซีซั่น four อ่ะภาคต่อเก้าเรื่อง โคตรโหดอ่ะ ซีซั่นหน้าผมว่าเอ่อโมโนกาตาริเอ่อ ไอ ผู้หญิงอะไรเนี่ยเฮลโกแล้วก็ Re:Creator แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจำไม่ได้อืม โอ้กินอร่อยไหมเนี่ย อุ้ยเจ็บไหมน่ะขอโทษนะเฟฟูไม่ได้อยู่ในคำอธิบายของของตัวละครฉันน่ะ ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ อืม เราถูกสร้างมาเพื่อแข็งแกร่งกว่าพวกเธอน่ะเพราะคำอธิบายของตัวละครของเราน่ะ เมโทล่าด้วยขอบคุณนะ วัด โอ้โหอร่อยใช่ไหมขับไปกินแล้วตั้งแต่มาที่นี่แล้วแหละกูชอบมาตัวนี้ภาคก่อนเงินที่นี่ก็แบบเดียวกันที่ใช้ในโลกของข้านะน่าจะเอาอะไรติดติดมือมาด้วยแหละ แต่ก็น่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอะนะไปกินข้าวอยู่แต่พูดนะฉันอยากรู้ว่านายรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันมากแค่ไหนนะอ๋อโอเคเรื่องไม่ลง <laughs> ข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนว่าเราจะมาจากโลกที่คนอื่นสร้างขึ้นนะนะ น่าขำชะมัดเลย ถ้าไปบอกโซหมอนั่นคงจะตื่นเต้นมากแน่นะ ให้ตายสิ อืมโชว์เหรอหมอนั่นอยู่ตรงนี้เองน่ะเป็นเพื่อนของฉันน่ะ เป็นเขาเป็นตัวละครหลักในอุลตร้าแกดาร์กดาร์กไนท์นะผมอืม เมื่อกี้นายบอกว่าเด็กที่ใส่ชุดทหารเหรอผู้หญิงคนนั้นก็มาหานายด้วยเหรอ ไม่รู้สิข้าไม่ค่อยสนใจซะด้วยแล้วก็จำไม่ได้นะ วัด ฉันจะเลี้ยงข้าวนายให้บอกข้อมูลมา มึงจะบอกไหม กูว่าแล้ว <laughs> ข้าเพิ่งได้มาที่นี่ได้ไม่นานต่อมาสักพักเธอก็มาหาฉันน่ะ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่ลักษณะคำพูดของเธอน่ะ รู้ยิ่งๆยังไงไม่รู้ขี้บ่นใช่ไหมเลย อืมเธอมาผู้ชายแก่ๆที่โคตรน่ารำคาญเลยล่ะ จากนั้นเราก็ทะเลาะกัน และข้าก็ไม่ได้เจอเธออีกเลยผู้ชายแก่ๆเหรอนั่นมัน ข้าคิดว่าเธอคงจะเป็นเหมือนพวกเรานะก่อนหน้าไม่มีใครในโลกนี้อยากลองอยากลอยกลางอากาศได้หรอกนะ <laughs> ก็จริง ยายเด็กใส่ชุดทหารนะคนนั้นน่ะยังได้บอกว่าโลกนี้คือโลกของพระเจ้า โลกที่ทุกอย่างสามารถสร้างด้วยสร้างได้ด้วยคำพูดอ่ะ และถ้าเกิดว่าถ้าเราเจอผู้สร้างโลกของตัวเองเราจะสร้างโลกใบใหม่ที่เป็นเรื่องที่แสนง่าย นายไม่เชื่อคำพูดของเธอเหรอ บังคับให้สร้างของเราได้สร้างโลกของเราใหม่เนี่ยนะ ก่อนหน้าสร้างโลกของเราใหม่มันก็สนุกขึ้นก็น่าฟังดูไม่เลวหรอกนะ อืมก็จริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าเราถูกขังไว้ในกรงที่คนอื่นสร้างมาตลอดอะ มันจะมีประโยชน์มันจะมีไปมีประโยชน์อะไรถ้าคนอื่นซ่อมกังขังแมลงของตัวเองไว้ และข้าก็ชอบอยู่ในกรงขังแมลงนั้นด้วยแหละนะ โรคจิตเหรอ ก็น่าตัวร้ายเนาะข้ามีเพื่อนสหายแล้วก็โซ ข้าอยากให้พวกนั้นมาด้วยนะ ไม่สนใจผู้สร้างของนายเหรอ อ๋อกินก่อน <laughs> กินก่อนแน่นอนว่าข้ามีบางอย่างที่อยากจะพูดนะ ผู้สร้างของเราสร้างโลกที่น่าสับสนของเราขึ้นมา แล้วก็ควบคุมความสัมพันธ์ของเรา สุดท้ายแล้วมันก็แค่นั้นแหละแต่ว่า ข้าไม่สนใจผู้สร้าง ผู้สร้างที่ว่านั้นน่ะไม่ว่าเธอจะเรียกเขาว่าอะไรก็ตามสุดท้ายก็แค่คนธรรมดาไม่ใช่พระเจ้าเหมือนที่เราคิดไว้ เออก็จริงนะ แน่นอนว่าข้าอยากจะเจอผู้สร้างของข้าและถามคำถามให้หายสงสัยน่ะ พวกเธอก็อยากใช่ไหมล่ะแน่นอนล่ะ แต่ฉันก็เจอเขาแล้วไงล่ะ ได้ไหมล่ะท่านผู้สร้างเออกลัว เออก็นะ ฉันก็คงเป็นแค่ผู้เขียนเธอนะ หมายถึงผู้สร้างอะนะ ผู้สร้างกับผู้ถูกสร้างอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย แล้วพวกนายลองแล้วหรือยังล่ะลองอะไรล่ะการแก้ไขน่ะ นายสามารถแก้ไขอธิบายตัวละครของเธอได้ใช่ไหมล่ะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ น่าจะลองดูเหมือนกันนะ ยังยังไม่ได้ลองอีกเหรอ ชักช้ากันใช่ไหมเลย <laughs> พวกเธอพูดอะไรเนี่ยมีบุหรี่ไหม อย่ามาเล่นนะ อ๋อมีพอดีเว้ย โอ้รู้เรื่องดีดี ขอบคุณนะลุงขอบ thank you <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษได้ไหมเออญี่ปุ่น ใช้ได้นะหรือไม่เนี่ยรสชาติดีกว่าที่โลกของข้าซะอีกนะ อืมอืมอืมคุณมิโรโคจิทำไมคุณคิดว่าการแก้ไขเรื่องราวมันเป็นไปได้ล่ะ ถ้าผู้สร้างสามารถแก้ไขโลกของเขาได้เขาก็สามารถแก้ไขบุคคลที่สร้างขึ้นมาได้ใช่ไหมล่ะ เรื่องแบบนี้มันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอาอย่างนี้นี่เองเธอเคยสงสัยบ้างไหมเรื่องอะไรล่ะ เหตุผลที่พวกเราถูกเลือกเข้ามาออกมาจากเรื่องต่างๆนะ เหตุผลที่เราถูกเรียกออกมานะ ข้าคิดว่าเขาจะเพราะตัวละครของพวกเรามีคนจดจำฝังใจมากมาย พวกตัวละครที่มีชื่อเสียงไม่ก็น่าสนใจหรืออะไรก็ตามแต่ พวกที่โดดเด่นแบบนั้นจะเป็นผู้ที่ได้โอกาสออกมาที่โลกใบนี้ อ๋อ นั่นแหละคือความเห็นของข้า น่าสนใจดีนี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย อืมเอาละ ท้องข้าก็อิ่มแล้ว แล้วที่ไม่เข้าใจก็รู้เพิ่มมากขึ้นมาแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวสิยังคุยก็ไม่จบเลยนะข้าน่ะทำสิ่งที่ข้าอยากทำน่ะ บุคลิกของข้าก็ถูกกำหนดไว้แบบนั้นน่ะนะ ตามการอธิบายของตัวละครน่ะจะหาเรื่องกันไงจะหยุดข้างั้นเหรอ เอาสิ อะไรจะเกิดใหม่ให้เกิดให้มันก็เกิดไปข้าตัดใจอยู่แล้วข้าก็แค่อยากสนุกกันนะ เอาวะ ข้าไม่สร้างปัญหาพวกนายหรอก ข้าน่ะเป็นพวกที่ไม่ลืมบุญคุณอยู่แล้วล่ะ ไอ้เลี้ยงข้าวนะ แล้วเจอกัน อ่ะจบแล้วครับผมมา ประตูไม่ได้ล็อกครับอ่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะอุ้ย สาวแว่นมา เดี๋ยวโจเขาเรียกออกมาคุยน่ะ อุ้ยตกใจเหรอ เออนี่คือคนวาดรูปประกอบนิยายของเวอร์เกอร์เซอร์เดียคนมาริน่ะ ดีได้จักครับ เออฉันก็พอเข้าใจบ้างแหละ ไม่ค่ะ เมื่อกี้ฉันโกหกจริงๆฉันก็ไม่เข้าใจแหละ ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละน่าแต่ฉันก็เห็นพวกเขาต่อสู้กันเต็มสองตาไปแล้วแหละ คงต้องยอมรับที่จริงแล้วแหละว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ปกตินะ โอ้ยเดี๋ยวเซเทียกันละ วัด เธอเนี่ยนะ วัด กับพ่อจริงฮะพ่อเหรอจะเคยรู้ว่าฉันถูกสร้างมาเพราะความฝันของคุณฉันก็จะบ้าตายแล้วนะ นี่เงินน้ำไม่น้ำไปคุณพ่ออีกงั้นเหรอฉันน่ะไม่เคยให้คุณให้กำเนิดฉันเลยนะดูหน้าแม่งโอ้ยเจ็บอยู่เหรอเฮ้ยนี่เป็นอะไรเปล่า อืม วัด วัด ความสัมพันธ์กับผู้สร้างกับถูกกับผู้ถูกสร้างที่คิดแล้วก็เหมือนดูความสัมพันธ์พ่อลูกนะครับ ใครเป็นพ่อลูกกันฮะเออเออ พูดให้ถูกก็คือเนื่องจากชนกันของโลกต่างผู้ถูกสร้างซึ่งเป็นคำซึ่งเป็นการนิยายได้หลุดออกมายังโลกภายนอก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าเธอเธอน่ะเป็นตัวละคร ที่คุณสองคนสร้างขึ้นมา การก็การน่าอยู่ทะเลาะกันแล้วมาปรึกษากันในกรณีเรื่องความเป็นจริงเถอะค่ะ แล้วทำไมถึงคุณเรียกฉันมันนะฮะ อ๋อฉันอยากให้คุณทดลองอะไรบางอย่างค่ะฉันอยากรู้ว่าผู้สร้างสามารถส่งผลกระทบไปกับผู้ถูกสร้างได้มากน้อยแค่ไหนล่ะ หากผลออกมาดีเราอาจจะกลับรูปเดิมได้ค่ะ ฉันอยากจะลองดูค่ะ Re:Creator ครับผม โอเคต่ออีกนิดนึงแค่ฉากเดียวพอหรือเปล่า หืม นี่คือคาถาเหรอครับ พลังเวทของอัคคี ท่านใช้เลือกคำอธิบายที่เข้าใจง่ายดูนะคะ เซเลเทีย อืมอาจารย์มาโคโคเลนโคเลซือ <laughs> ด้านแดงด้วยไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะ ผมว่าคนเขียนเขียนได้ไม่ดีก็ได้นะ อาจจะเป็นเพราะปริมาณข้อมูลหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างเนี้ยก็ตามดูเหมือนจะขาดปัจจัยอย่างอย่างนะคุณมารีนะ อืม ฉันอยากให้คุณลองวาดฉากนี้ดูค่ะถ้าปริมาณข้อมูลเกี่ยวกับโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมามากขึ้นอาจจะทำสำเร็จก็ได้นะ นี่คือสมมติฐานตอนนี้ค่ะ แต่มันไม่มีปริมาณผลเลยนะ จำเป็นต้องมีเหรอครับ คงจะมีให้ดีกว่านะ ค่ะบริษัทมันก็นึกถึงวาดยากนะ งั้นฉันลองเขียนดูแล้วกัน อ๋อ เอาไง เงียบไปเลย <laughs> เออมีเลยป่ะคะเซเซีย หืม ขอฉันดูหน่อยได้ไหมคะ อะไรวะชุดชุดของคุณน่ะ โอ้ได้สิตามสบายเลยอืม อะไรวะทำอะไรกัน ของจริงเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยสวยจังเลย เอาตรงนี้มันเย็บแบบแบบนี้เหรอเนี่ยนึกไม่ถึงเลยนะ ถ้าพูดถึงแล้วเธอแปลกๆก็เถอะแต่คุณน่ะเป็นคนวาดชุดนี้ไม่ใช่เหรอ อืม ตอนที่ฉันวาดรูปน่ะ แน่นอนว่าฉันนึกไว้ว่าจะวาดยังไงล่ะ แต่เพราะว่าสักพักปากกามันก็ลื่นไหลไปเองนะ ไหลอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะเมื่อเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันแล้วจะเกิดเป็นการลูกโซ่ขึ้นเป็นเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งอ่ะ การคำนวณมากมายสู่จากการใต้จิตสำนึกแล้วค่ะ อ๋อ คงเป็นเพราะวันๆเอาแต่สู้นะ อ๋อขอโทษค่ะ ที่ฉันต้องต่อสู้มาตลอดก็คงเพราะความผิดของเจ้านั่นน่ะนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วนะ ฉันดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยนะคะเนี่ย อืม ทั้งคุณเซเทียนและคุณคาร์ลอนก็เท่มากเลยนะ คาร์ลอนเหรอ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่กันนะ <laughs> คนติดตามประจใจวัด เหมือนนึกแล้วว่าฮิโดร่าจะเป็นอวารอนบิลเกตอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงอาราด้านี่จริงเหรอฮิโดร่าค่านี้น่ะ นี่ตายด้วยกันเหรอ อย่างนี้เองโคเซเทียมาจากอนิเมะเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเล่มล่าสุดสินะ มันชอบมากเลยนะคะอยากอ่านไหมคะ ไม่เป็นไรหรอก มาดูอนาคตเพื่อความสนุกกันนะ ฉันจะไปทำเป็นไม่ได้ยินไปแล้วกัน อ๋ออ๋ออ๋ออนิเมะ อ๋องั้นเหรอ อืมนั่นสินะ พอลองคิดดูแล้วทุกคนนี่ก็รู้เรื่องของฉันหมดเลยสินะ ถ้ามันถึงกลายเป็นแบบนั้นได้นะ มันไม่ได้กลายเป็นแบบนั้น แต่มันเป็นแบบนี้มันตั้งแต่แรกแล้วต่างหากล่ะ ที่เธอพูดมันก็ผลลัพธ์มันก็กลับกันนะ อ๋อ เฮ้ยเสร็จแล้วล่ะอ๋อเสร็จแล้วว่ะ อืม เซเลเทียไปช่วยเด็กที่ถูกอวารอนบิลเกตจับตัวไปงั้นล่ะ น่าสนใจจริงๆนะเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่ควรเข้าไปรบกวนเธอนะ ว่าได้ลื่นไหลอย่างกับสายน้ำเลยล่ะ สุดยอดเลยนะว่าแค่แป๊บเดียวก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะ นายนี่ตั้งใจดูจังเลยนะ เออ วาดร่างรูปเสร็จแล้วล่ะ ผมมาซื้อบาสร้างผมมีโปรแกรมสำหรับวาดรูปในคอมบนคอมไหมคะโอเคครับผม มาครับผม ไม่ที่เวลาสั่งอ่ามาครับผม ขอบคุณนะทัศตะโอ้เรียกว่าทัศเลยเหรอ เรียกว่าเออเรียกแต่ตอนที่ตอนที่แล้วใช่ไหม ตอนที่สองนะผมโฮเซเทียก็ด้วยนะ เราขอบใจเลยนะขอบคุณ เออดำวัดเดอะ มันกินได้ใช่ไหม กาแฟน่ะ มันเป็นเครื่องดื่มที่สกัดมาจากเมล็ดกาแฟหรือเรียกกันว่ากาแฟเออ อ๋อ ไม่มีกาแฟในโลกของคุณเซเลเทียเหรอครับ เหมือนจะมีแต่ชานะอ๋อแต่ฉันไม่คิดว่าจะมีเจ้านี่เหรอนะ ก็ไอคุณลุงนั้นไม่ได้เขียนลงในนั้นด้วยคุณลุงเลยในโลกนี้น่ะ ฉันได้สัมผัสได้ถึงกลิ่นจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่แตกต่างจากโลกที่ฉันมากที่สุดแล้ว อืม ฉันชอบกลิ่นนี้นะ กินกลิ่นต่อปารีสตกตรงนี้เนี่ยวิธีพระอาทิตย์ตกดินวิเศษไปเลยใจเย็น โซตะคุงมาตรงนี้สิ อะไรวะเขินทำไมฮัลโหลโซตะ นายอายุเท่าไหร่เนี่ย อ๋อสิบหกครับ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกนายยังมีเวลาอีกมากในอนาคตข้างหน้านะ เพราะงั้น ก็ค่อยๆทำมาซะ นายเคยวาดรูปไม่ใช่เหรอถึงนายจะบอกว่าเลิกไปแล้วก็เถอะนะ อืม บางทีนายยังกังวลอยู่บ้างก็ได้นะ ฉันนั่นน่ะ หยุดที่จะใจร้อนแล้วล่ะ คาร์ลอสบอกฉันมาว่า เธอก็คือเธอ ไม่ใช่ใครคนอื่น ฉันมีความคิดความรู้และความสามารถในแบบของฉันเองถึงฉันจะทำได้ไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนกระวนกระวายฉันลองคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาขึ้นแค่นั้นก็พอแล้วล่ะ ฉันว่านายเคยได้ยินแล้วนะฉันก็ชอบจากนั้นมากครับถ้านายพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ ฉันจะไม่โกรธตัวเองที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ นายก็ไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไรอีกแล้วล่ะ ทำไปตามแบบของตัวเองก็พอแล้ว เปรียบดั่งเขาของแรดที่อยู่เพียงลำพัง อ๋ออุ้ย นั่นสิ คาร์ลก็เคยพูดแบบนั้นนะ ทำได้อยู่แล้วน่ะนายน่ะ นายเป็นพระเจ้าที่อยู่โลกนี้นะ ก็จริงนะ โอ้ย นี่ฉันเหรอโอ้ยวาดสวยเอาเรื่องนะฉันลองวาดใหม่นะเราดีไซน์พูดกับชุดใหม่ของเธอนะโอ้ยชุดสวยว่ะ เท่ไปเลยทำไมเพลงมึงต้องมาด้วยทำไมเพลงเพราะๆมึงต้องมาด้วยอะถ้ามีปัญหาเพราะจำนวนข้อมูลแล้วก็เราก็สามารถพิสูจน์ได้ในสิ่งนี้นะ ทำไมซาวแท็กมันเฮียซาวาโนะมึงจะเล่นอะไร ท่านท่านท่านจะเล่นอะไรซาวาโนะ อือหือ <laughs> เออมึงเงียบว่ะเออไม่ได้งั้นเหรอ ทำไมถึงไม่ได้กันนะ ขอโทษนะ บางทีฉันอาจทำอะไรพลาดไปนะ คุณมาเลน่าไม่ได้ทำอะไรพลาดหรอกแต่เพราะคุณครีเอเตอร์ไม่ได้ใส่หัวใจลงไปไงเอากูผิดแล้วอ่ะ อย่างนี้เองนิสัยของเซเรทีที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ดื้อรั้นพอดื้อรั้นพอที่จะสามารถเถียงกับคุณมัตสึบาระได้นะ เพราะคุณมัตสึบาระได้ใส่รายละเอียดของข้อมูลเกี่ยวกับในโลกและแม่มุมมองของเซเรเทียได้ไงล่ะแปลกดีนะ อะไรกันเนี่ยคำพูดที่เข้าใจยากนั่นน่ะท่าเหมือนกันเด๊ะเลยนะฉันควรจะมีความสุขคนที่ไปชื่นชมและเถียงกับคนอื่นไหมเนี่ย ฉันหวังว่า โลกของฉันที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความรู้สึกแบบนั้นน่ะ เพราะว่ามันสำคัญกับฉันมากไงล่ะ เอาไปเลย ข้อผิดพลาดในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากข้อมูลที่ไม่เพียงพอหรือความความใส่ใจหรอกนะ ตอนนี้เราก็รู้ว่ายังมีสาเหตุหนึ่งถึงว่าคืบหน้าไปอีกก้าว อ๋อโอเคครับทั้งสองคนขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะ อาจจะเป็นความประทับใจก็ได้นะ คือว่าคนมิราคุจิเคยบอกมาสินะครับที่เขามาที่นี่ที่โลกนี้ได้ เพราะว่าความประทับใจของที่หลายคนอยากมีให้นะ คนอื่นๆน่าจะเป็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ จะต้องจะได้รับความประทับใจจากผู้อ่านนะ ถ้าไม่อย่างนั้นคนก็ไม่ถูกยอมรับ อ๋อ ที่อย่างที่นายกำลังพูดเดี๋ยวผู้อ่านต้องเข้าใจถึงเรื่องราวของมันสินะ อ๋อ ถ้ามีอะไรจะช่วยฉันมีอะไรฉันช่วยได้ก็ช่วยนะ เออจริงด้วย อะไรวะ อะไรยังมีสิ่งที่ทำได้ ยาซายุกะไททันฮิเดจอนซอฟเหรอ สำนักพิมพ์ของอวาเดเคนนี่ ฉันน่ะนะเคยไปทำงานที่นั่นมาละ แล้วก็ได้งานวาดรูปมาด้วยล่ะ อ๋อ ถึงจะเป็น character design พวกตัวประกอบก็เถอะนะ อืม เอ๊เมเทอร่าก็ไปหาผู้สร้างได้ด้วยนะ ฉันคงจะบอกว่าได้ฉันไปชมว่าบอกว่าย่าฉันไปชมนะ สุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอเมเทอร่าเนาะไม่เร็วใช่ไหม ปากเหมือนแมวเลย อาจจะไม่เร็วก็ได้นะ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยสินะครับ ก่อนนะฮะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเล็กๆกันนะ งั้นพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะ โอเค พวกคนอาศัยอยู่ที่ไหนกันล่ะคะ อืม ทั้งเธอและฉันไม่มีที่ไปนะ ตอนนี้พวกเราก็เลยขออยู่อาศัยกับท่านโซตะสักพักน่ะ แต่ฉันไม่อยากจะพึ่งเขาอย่างอย่างนี้หรอกนะ อ๋อ อืม แล้วก็อยากฟังกับโลกของพวกเธอด้วยนะ นะคาเซเทียก็ด้วยนะ ว่าจะดีเหรอ อ๋อเอาไหม ขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์ดูแลพวกเราล่ะ ฉันเคยวางแผนว่าจะนอนที่ร้านอาหาร <laughs> ขอบคุณมากเนี่ย <laughs> จะนอนร้านอาหารแล้วกินข้าวเหรอฮัลโหล ลากันแค่นี้สินะ ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ ฉันก็เห็นด้วยกับเซเลเทีย มันคือโชคชะตา ที่พวกเรามาพบกันไงล่ะ มันต้องมีความหมายแน่นอน ทุกอย่างถูกตัดสินใจด้วยกว่า ซึ่งมันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ถ้ามันเป็นสิ่งที่เจ้าหญิงการสร้างสรรค์ได้เชื่อมกับต่อโลกนี้ไว้ด้วยกันแล้วก็นะ สิ่งที่ทำให้พวกเราได้พบกันอีกก็คือ โชคชะตา ลิ้นพันแล้วเหรอ เพราะอย่างนั้นท่านโซตะ นายควรจะอยู่ที่นี่ต่อไป จนถึงเวลาที่เหมาะสม จนถึงโอกาสที่เหมาะสม เมื่อเวลานั้นมาถึง ผมว่าจะได้พบกันเนี้ยโซตะคุง เอาว่า ตอนหน้าจะพบกันอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องจับมือกันก็ได้นะ <laughs> เออ อ่ะเริ่มวาดไหม โอ้ เอาไง นี่มันคือโชคชะตา ที่พวกเรามาพบกันอ่ะกูว่าว่ากันดั้มแน่นอนเชื่อกูมันต้องมีความหมายแน่นอน โชคชะตาเหรอ เป็นการพัฒนาที่น่าสนใจจริงๆ ไอ้เราก็ไอ้กระจกแตกยังอยู่อีกเหรอเออก็ดีนะ อุ้ย เซนนะ ฉันเจอเขาแล้วล่ะ ใครวะ ใช่แล้วมาซูชิโนะโซตะ อ๋อไอ้นี่นี่หว่าตัวร้ายเป็นตัวร้ายที่น่ารักมากเลยน่าแปลกนะ ไม่คิดว่าพวกเราจะมีโชคชะตาร่วมกันอีกอ่ะ นั่นสิน่าสงสารจัง แต่ว่าอย่าลืมไปนะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ขับไล่เธอออกมานะ เซซึนะถึงแม้ว่าโลกนี้จะถึงจะจบก็ตาม ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอ อุ้ย เมจิโกะอ่ะ อุ้ยทำไมอยู่ตรงนี้ล่ะ ตอนที่สามเขาอยากกังวลในสิ่งที่สิ่งที่คนอื่นพูดอะไรวะลืม <laughs> มันมันโผล่แบบโอเคจบจบเลยดีกว่านะไม่มีเนาะอย่ากังวลในสิ่งที่คนอื่นพูดแค่เป็นตัวของตัวเองก็พอน่าครับผม มีคำคมว่ะ Don't worry about with all self jump by yourself ครับผมก็น่าจะประมาณนี้มั้ง โอเคครับไม่มีต่อมา อ๋อก็ สวัสดีขอตัวลาก่อนพบใหม่พัดหน้ากับ Re:Creator หรือผู้สร้างอะไรผมอ่านนี้แล้วกัน ก็ อยู่กับตอนที่สี่ตอนหน้าก็พบกันใหม่กับตอนที่สี่ครับผมบ๊ายบายครับผมบาย บาย